สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมจะเป็นยังไงน้องเมย์ในเดือนตุลาคม ถ้าเมย์ทราบลัคนาให้เมย์ดูลัคนาคู่กับราศีไปเลยนะเมย์จะได้แม่นยำมากๆเลยเมย์ในเดือนตุลาคมเดือนนี้เดือนปุตะเมย์ บางคนบอกแหมเรียกเมย์แหมอาจารย์เมย์นี่เขาเป็นใครเนี่ย เขาเป็นคนที่ดวงดีไงเมย์นี่ก็หมายถึงลัคนาเมถุน แล้วในช่วงจังหวะหลังจากนี้ไปอย่ากระพริบตาเด็ดขาดเลยทำไมอาจารย์ต้องอยู่อย่างนี้เลยใช่ไหมอะไรอย่างนี้จังหวะพิเศษคุณพิมพ์บอกเลยเดือนนี้เป็นเดือนปุตะจังหวะพิเศษของคุณมาถึงโค้งนี้แล้วมาถึงโค้งที่คุณจะต้องรู้ก่อนเลยว่าบททดสอบในชีวิตเนี่ยทุกคนต้องมี ปัญหาอุปสรรคทุกคนต้องเจอ ความทุกข์ทุกคนต้องได้รับ ความสุขเมื่อถึงเวลาสุขจะบังเกิด ทุกอย่างมันเป็นนิยามของคำว่าชีวิตคน อันนี้มันเรื่องปกติ แต่จังหวะของชีวิตเนี่ยจังหวะวันนี้ เราควรจะตัดสินใจแบบไหน เราควรจะไปซ้ายไปขวาอยู่ที่แต่ละดวงแต่ละพื้นฐานดวงไม่เหมือนกันจังหวะเวลานี้เดือนนี้เราควรจะหยุดไหมหรือเราควรจะไปต่อเราควรจะลงทุนหรือเราควรจะทำอาชีพอะไรอ่ะเราจะรู้ได้ยังไงนี่แหละ คือการดูดวง คือการดูดวงที่เป็นในรูปแบบของจักรราศี เป็นในรูปแบบของดวงดาวเป็นในรูปแบบของการใช้การคำนวณจากวันเดือนปีเวลาเกิดที่เป็นตัวคุณที่ไม่เหมือนใครแม้กระทั่งตัวพิมพ์เนี่ยพิมพ์ก็มีพื้นฐานดวง ที่ต้องมาบวกกับดาวจรนะแล้วก็ต้องมารู้ด้วยว่าตัวเราเหมาะกับอะไร บางคนไม่รู้พิมพ์เองก็ไม่รู้ก่อนหน้านี้ที่จะมาทำในส่วนนี้พิมพ์ก็ทำอย่างอื่นซึ่งตอบโจทย์ว่าชีวิตก็ล้มเหมือนกันทุกคนก็ต้องเจอบริบทแบบนั้นมาเหมือนกันแต่วันนี้เนี่ยเรารู้แล้ว วันนี้เนี่ยเราทำอะไรที่มันเหมาะกับเราสิ่งหนึ่งอ่ะเราเองอาจจะไม่ได้มีฐานะความเป็นอยู่ที่หรูหราหรือสะดวกสบายอะไรมาก แต่สิ่งหนึ่งคือความสุขที่เราได้รับ ใครหลายๆคนที่คุยกับพิมพ์นะที่รู้จักกันมาตั้งแต่ 6-7 ปีที่แล้วเนาะก็จะรู้ว่า พิมพ์ก็มีศักยภาพของตัวเองที่มีความสุขขึ้นทุกวัน เราความสุขมาอวดกันดีกว่าไหม วันนี้พิมพ์ต้องใช้คำนี้เพราะอะไรเพราะในเมื่อเราเป็นตัวของเราเองแล้วเรามีความสุขแล้วเราก็จะรู้ว่าความชัดเจนของความเป็นตัวเราเนี่ยมันจะง่ายในทุกๆครั้งเลยถ้าเราคิดถึงเรื่องนี้ พิมพ์อยากให้เมย์ได้รู้พื้นฐานของตัวเองว่าเมย์เหมาะกับอะไร มันใช่ไหมในเวลานี้เมย์ควรจะลุกไปข้างหน้าตั้งรับชะลอ หรือควรจะทำยังไงแต่สิ่งหนึ่งนะที่พิมบอกได้เลยว่า ถ้าเราไม่รู้ดวงให้คุณรู้ในเวลานี้ถ้าคุณมาดูเราอยู่ ในดาวจรทั้งหมดในช่วงเวลาเนี้ย พระฤหัสบดีเนี่ยกำลังจะให้คุณประโยชน์อันสูงสุดในเรือนกระดุมพระนั่นคือการเงิน ซึ่งพระฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนการงานและเรือนปัตตนิ ของตัวคุณเองพระฤหัสบดีมี character ที่เป็นดาวแห่งความศรัทธาดาวแห่งความถูกต้องแล้วที่สำคัญเป็นดาวแห่งโชคลาภของทุกคนเพราะพระฤหัสเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่รู้พื้นดวงแต่ในเวลานี้จังหวะต่อไปนี้คุณจะไม่พลาด ที่จะใช้คำว่าดวงดี ใน12ลัคนาเนี่ยคุณจะติดอันดับท็อปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณกำลังคิดกำลังพูดกำลังลงมือทำ พิมอยากให้มันเป็นพลังงานดี อันนี้คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่จะบอกเวลาเราดวงดีเราคิดดีถึงเวลามันดีทุกอย่างเลยนะอันนี้คือคำอธิบายนะแต่พิมจะบอกเมย์ว่าหลังจากวันนี้ขอให้คุณรู้ว่าตัวคุณจะมีความโชคดีสูงสุด สิ่งใดที่คุณวางแผนแล้วตั้งใจทำถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกคันลองทุกอย่างถือว่าคุณมาถูกทางและประสบความสำเร็จตั้งแต่วันนี้ไปยาวๆไปถึงสิ้นปี 2569 แบบไม่มีที่ติอย่างแน่นอนนะคะเริ่มต้นกันเลยค่ะในวันที่2ตุลาคมเลยค่ะวันที่ดาวพฤหัสบดีเดินออกจากตัวคุณแล้วมาอยู่ในเรือนกระดุมพระเป็นเดือนแห่งการเงินเราต้องบอกว่ากระดุมพระไม่ได้แปลว่าการเงินอย่างเดียวแต่กระดุมพระแปลว่าการเรียนรู้ กระดุมพระแปลว่าการลงทุน กระดุมพระยังแปลหมายถึงเรื่องของทรัพย์สินที่เป็นเงินสด แล้วกระดุมพระในเมเนี่ยจะหมายถึงการงานจะหมายถึงคู่ครองเพราะฉะนั้นในเวลานี้คุณจะมีดาวพฤหัสบดีนำทางพฤหัสบดีหมายถึงดาวแห่งความศรัทธาดาวแห่งความกตัญญูดาวแห่งความถูกต้องถ้าคุณมีความกตัญญูคุณมีความถูกต้องคุณคิดถูกทำถูกพูดถูก ใส่ใจในเรื่องที่ถูกต้องคุณจะได้รับความสำเร็จแบบถูกต้องอย่างแน่นอนการเงินของคุณพฤหัสบดีมาอยู่ในเรือนของจันทร์จันทร์ก็บอกพฤหัสว่าพฤหัสเราเนี่ยเป็นมิตรกันมานานแล้วนะพฤหัสเนี่ย12 ปีเนี่ยกว่าจะเดินมาเจอจันทร์นะครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เดินมาเจอเนี่ย จันทร์น่ะขอให้พฤหัสเนี่ยนำทางไปในเรื่องที่ดีที่เกี่ยวกับเรื่องการงาน ในเรือนการงานของพฤหัสบดีเนี่ยปีหน้าเนี่ยมีดาวพระเสาร์เข้าไป ซึ่งถ้าใครยังอยู่ที่เดิมแล้วไม่เติบโต ยังอยู่ในสังคมเดิมแล้วดูเหมือนโดนบดบัง ยังทำงานแบบเดิมๆอาชีพเดิมๆแล้วไม่ไปไหน สามสิ่งนี้ถ้าคุณรู้สึกได้ขอให้คุณออกมา ขอให้คุณคิดใหม่ทำใหม่เปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะพบความสำเร็จได้ในไม่ช้าในช่วงเวลาหลังจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี 2569 นี่คือ1โอกาสที่คุณจะได้ทำเพื่อชีวิตของคุณแล้วนะคะเพราะนั้นตอนนี้พระรหัสมาเพื่อเตือนว่าความโชคดีมาอยู่หน้าบ้านของการเงินแล้วนะตอนนี้เวลานี้ขอให้คุณกล้าตัดสินใจกล้าที่จะทำตัวเองให้ดีขึ้นตามกำลังส่งของพระรหัสสักทีเถอะนะ พระรหัสบอกแบบนี้เลยนะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่11ตุลาคมค่ะดาวศุกร์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุพิมพ์ต้องบอกอย่างนี้ว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวเรือนวินาศและปุตะพอเดินเข้ามาในเรือนพันธุใครที่เป็นเจ้าของกิจการการงานแล้วรู้สึกว่ากิจการการงานของฉันเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะมันขึ้นลงลงขึ้นลงลงในช่วงเวลาที่ดวงดีก็ขึ้นนะแต่ขึ้นไม่สุดนะแต่ช่วงเวลานี้ก็เดี๋ยวลงมั่งเดี๋ยวขึ้นมั่งเดี๋ยวลงมั่งเดี๋ยวขึ้นมั่งหรือบางคนมีงานที่1งานที่2งานที่3แล้วก็ต้องเอางานที่2มาจ่ายงานที่1เพราะว่างานที่1ไม่ได้กำไร หรืออะไรต่างๆนานาพระรหัสก็มาบอกว่า เราตัดงานที่1ดีไหม เพื่อให้งานที่2มีกำไรแล้วเป็นเงินเก็บให้กับเรา เราจะได้เอาเวลาไปทุ่มให้กับงานที่3อย่างเต็มที่เพราะงานที่2อยู่ตัวแล้วอารมณ์ประมาณนี้พระรหัสเนี่ยนะเขามาสอนคุณในเรื่องเวลานี้แต่ปัจจัยอื่นคุณก็ต้องดูด้วยว่าในแต่ละดาวในแต่ละเดือนเนี่ยเขาจะไปในทิศทางไหนสำหรับช่วงเวลานี้พระศุกร์เนี่ยเขาก็มาบอกว่า ในช่วงเวลานี้ถ้ากิจการการงานของคุณไม่เติบโตและมีปัญหาเราต้องปรับเปลี่ยนแล้วแหละ เราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆที่ทำให้รู้สึกว่าเราต้องไปต่อได้แล้วเติบโตได้นะคะแล้วจังหวะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเข้ามาเรือนพันธุก็หมายถึงอะไรเราต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของทรัพย์สินไหมที่บ้านที่อยู่อาศัยไหมแก้ปัญหาในช่วงเวลานี้หรือที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะบางสิ่งบางอย่างควรจะขายออกไหมเราจะไปครอบครองอะไรไว้เยอะแยะขนาดนั้นทุกอย่างคือภาระหมดเลยนะมีที่ดินเนี่ยเราก็มีภาระมีอะไรที่รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่อาศัยไม่ได้ครอบครองเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายรถเนี่ยมีหลายคันเนี่ยเราก็ต้องมีภาระเพิ่ม maintenance อีกอะไรอีกบางอย่างไม่ได้ใช้เนี่ยเราขายไปมั่งดีไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยดาววินาศที่มาเข้าพันธุเนี่ยเขาอาจจะมาทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องคิดแล้วว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะเอื้อมไม่ถึงไม่ได้ไปถึงแต่มีเอาไว้เนี่ยเราถือแค่กระดาษแผ่นเดียวเนี่ยมันคุ้มไหม นะคะทุกอย่างจะกลับมาให้คุณรู้สึกต้องไตร่ตรองอีกครั้งหนึ่งนะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่18ตุลาเลยค่ะคุณดาวพระอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะนี่สหัชชะปุตะช่วงเวลานี้ถ้าคุณรู้จักคนใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆสังคมใหม่ๆหรือมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยให้คุณเอะอะเลยว่าคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาเขาอะไรยังไง เหมือนเป็นสิ่งดีๆเป็นมิตรภาพที่ดีคุณต้องรู้สึกเรียนรู้กับเขาหรืออะไรกับเขาแต่ไม่จำเป็นจะต้องเชื่อทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้คุณมีความเข้มแข็งแล้วคุณรู้แล้วว่าใครคือคนที่คุณควรจะเติบโตด้วยใครคือคนที่อยู่ในสถานะได้แค่ไหนความสำคัญของแต่ละคนมีไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยศาสตร์ช้าปูตาคนใหม่ๆที่เข้ามาในเวลานี้อาจจะนำพาเอาสิ่งดีๆมาให้คุณแต่คุณต้องจัดลำดับให้ถูกว่าจะให้เขาอยู่ในลำดับไหนอย่าไปเขาเรียกว่าเชื่อทั้งหมดอย่าไปเขาเรียกว่าโอนอ่อนอะไรทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่ 23 ตุลาคมดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพุธ เดินหน้าแล้วเดินหน้าเข้ามาอยู่ในเรือนอริทีนี้ตนุอริเนี่ยนะพิมพ์ต้องบอกว่าตัวคุณเองจะรู้สึกมีความร้อนรนร้อนใจขึ้นมา ตัวคุณเองจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะไฟอยากจะทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เราสามารถคิดได้นะเราสามารถวางแผนได้นะแต่ในเวลานี้อาจจะยังไม่ใช่ในเวลาที่คุณจะต้องลงแรงทั้งหมดลงทุนทั้งหมดตนุอริอาจจะมีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่ได้เหมาะกับการที่คุณจะต้องลงตัวลงแรงลงเงินไปทำทั้งหมดในเวลานี้ยังไม่เหมาะนะแต่คุณเองอาจจะวางแผนอะไรไว้ได้ตนุอริจะอยู่ตั้งแต่วันที่23ตุลาไปจนถึงวันที่30ตุลาแล้วเวลาไหนเหมาะล่ะอาจารย์โอ้โหไม่ใช่เวลานี้เวลาไหน เอาเป็นว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณวางแผนไว้ก่อนหรือถ้าลงมือก็ลงเบาๆไว้ก่อนทำอะไรก็หยั่งเชิงไว้ก่อนจังหวะ fighting จริงๆของคุณจะอยู่ที่ช่วงประมาณเดือน11หรือเดือน12เดี๋ยวพิมพ์จะมาบอกอีกทีพิมพ์บอกอย่างนี้เลยแต่ในเวลานี้ดวงคุณเปิดแล้วจะมีโอกาสพิเศษดีๆเข้ามาข้อควรระวังในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องระวังอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองอาจจะมีในเรื่องของสุขภาพเข้ามาเพราะดวงกำลังจะเปิดหมดแล้วทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องความรักก็จะมีเรื่องสุขภาพที่มีเอี่ยวอยู่ในช่วงเวลานี้อาจจะมีบ้างอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่26ตุลาเลยค่ะคุณดาวพระอังคารเดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริแล้วอริเป็นเกษตรจังหวะหลังวันที่26ตุลาคมเป็นต้นไปอริเป็นเกษตรเนี่ยต่อสู้แล้วดีแต่ เดี๋ยวดาวประจำตัวเดินถอยหลังอย่าเพิ่งลงเต็มร้อย อันนี้คือจังหวะของดวงดาวเลยนะอริเป็นเกษตรแต่ดาวพระอังคารเขาอยู่หลายเดือนคุณอย่าเพิ่งรีบนะอริเป็นเกษตรต่อสู้แล้วดีหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับการแก้ไขแก้ปัญหาแล้วดี แล้วอีกขาหนึ่งเนี่ยนะพระอังคารเนี่ยเข้ามาจากลาภะอริ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณสูญเสียไปแล้วมีโอกาสได้คืน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินที่คุณเสียไปคุณอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสได้คืน เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันบาดหมางอยู่ในใจนะมันจะได้เคลียร์ มันมีอะไรที่คุณรู้สึกมันตึงๆอ่ะอยู่ในใจเรื่องคนอ่ะอาจจะมีเรื่องคู่ก็ได้ เรื่องคนในที่ทำงานก็ได้เรื่องญาติพี่น้องก็ได้มันจะมีโอกาสได้เคลียร์มาต่อกันเลยค่ะในวันที่31ตุลาคมเลยดาวพุธค่ะคุณถอยหลังกลับมาอยู่ในเรือนปุตา จังหวะดาวประจำตัวถอยหลังเนี่ยสัมพันธ์ไปที่พันธุด้วยเนี่ยพิมถึงบอกว่า จังหวะดาวถอยหลังไม่ได้แปลว่าดาวจะอ่อนกำลังจนเขาเรียกว่าเจ็บป่วยหรืออะไรต่างๆไม่ใช่ดึง step ชะลอเพื่อที่จะ start up คราวนี้พุ่งแรงกว่าเดิมแน่นอนรออีกหนึ่งจังหวะแล้วคุณจะ fighting แบบเต็มๆแน่นอนเพราะว่าอริเป็นเกษตรสู้แล้วดีแต่ในเวลาที่เมื่อกี้ห้ามเนี่ยเพราะรอเดือนหน้านะประมาณเดือน11เดือน12อ่ะเดี๋ยวพิมพ์จะมาบอกอีกทีเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุณเองอาจจะต้องกลับมาวางแผนคิดไตร่ตรองพิจารณาหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าเป็นการทำแผนไว้ก่อนแค่นั้นเนาะจังหวะเดือนนี้จะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราก็เตือนกันไปพลางๆแต่แน่นอนค่ะพอพฤหัสมาที่การเงินพิมต้องบอกว่าพิมบอกแล้วเงินเดือนนี้ดีเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างถ้าเรารู้ว่าดีแล้วเนี่ยเราก็มีการเก็บข้อมูลหรือทำอะไรไว้อย่าเพิ่งลงเต็ม steam นะคะส่วนเรื่องคู่เนี่ยที่บอกไงว่าจังหวะพฤหัสเดินดีเนี่ยตอนนี้ดวงเปิดทั้ง3เรื่องเลยนะทั้งเงินทั้งงานทั้งความรักคนที่ยังไม่มีใครยังโสดหรือเขาเรียกว่ายังเลือกไม่ได้หรืออะไรไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรอีกจังหวะหนึ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะมีความชัดเจนมาทีละหน่อยทีละหน่อยจังหวะคนมีคู่ตอนนี้ประคองกันเข้าใจกันดีนะดูเหมือนแบบเขาเรียกว่าปัญหาใหญ่ๆไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอาจจะมีความโชคดีในหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมกันพยายามแบบเขาเรียกว่าตั้งสติในเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องแก้ไขและผลักดันออกจากตัวเราไปให้ได้ตรงนั้นนะสำคัญที่สุดอันนี้คือไทม์ไลน์สำหรับเดือนตุลาคม แล้วถ้าเป็นสำหรับปีหน้าล่ะจะเป็นยังไงน้องเมย์ปีหน้านะคะพิมพ์ขอนำเสนอเลยค่ะหนังสือเข็มทิศดวงชะตาปี 2569 ถ้าคุณสั่งจองนะคุณจะได้ดูดวงฟรีกับพิมพ์พรสวรรค์จักรราศีคนนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะที่สำคัญก็คือพิมพ์ให้สิทธิพิเศษสำหรับสถานีโหราศาสตร์ก็คือปรึกษากันยาวๆตลอดปี 2569 เลยคุณนะคะสนใจเนี่ยติดต่อมาตามนี้เลยไม่พูดเยอะยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยน้องเมย์แล้วเจอกันใหม่ในเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้ววันนี้พิมพ์ขอให้น้องเมย์เนี่ยมีความสุขความสมบูรณ์มากๆเพราะว่าพฤหัสทำมุมแบบนี้12ปีมีครั้งตั้งสตินะแล้วเมย์จะเป็นคนที่โชคดีที่สุดแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ